คุณเคยประสบปัญหาในการดูหนังใช่หรือไม่ ทำไมเวลาดูหนังออนไลน์ถึงกระตุกติดขัดไม่ต่อเนื่อง ไม่มีการโหลดไว้ล่วงหน้า ภาพไม่ตรงกับเสียง หรือบางครั้งจะไลฟ์เฟซบุ๊กสักที ทำไมภาพถึงมีปัญหา เสียงถึงมีปัญหา อ่านคอมเมนต์ไม่ได้ พูดคุยกับลูกค้าไม่ได้ คุณเคยประสบปัญหาในการเล่นเกมใช่หรือไม่ เล่นเกมหลุดบ่อย คิวเพื่อนไม่ได้ เข้าชาร์จไม่ทัน frame rate สูง เล่นติดติดขัดขัด บางครั้งก็ตายไม่รู้ตัว ทำให้ทีมเสีย พากันหัวร้อนกันเลยทีเดียว ทั้งที่ speed เน็ตก็สูง เล่น Wi-Fi 5G ก็แล้ว ยังเป็นปัญหาอยู่ หรืออาจจะไปเล่นใกล้เครื่องก็แล้ว ก็ยังเป็นปัญหาอยู่ ทำไมหนังถึงกระตุก เน็ตก็ยังเป็นปัญหา จากปัญหาดังกล่าว คุณจะไม่ต้องหัวร้อนอีกต่อไป วันนี้ King IT มี product ดีๆ มานำเสนอเป็น Netgear Nighthawk Series ซึ่งทรงไปด้วยขุมพลัง CPU และ RAM แรง วันนี้จะแนะนำ product รุ่นที่เป็นที่นิยมในท้องตลาด มาด้วยตัวน้องสุดเป็น Netgear Nighthawk รุ่น R6009 มาด้วย CPU Dual Core 1 GHz เป็น Wi-Fi AC 1,900 เมกะบิต จัดการบริหารผ่านแอปพลิเคชันได้ราคาย่อมเยา เป็นตัวเริ่มต้นเหมาะแก่การสตรีมมิ่งเป็นอย่างยิ่ง และมาถึงตัวที่ 2 เป็น Wi-Fi รุ่นพี่ Netgear Nighthawk R7008 ซึ่งตัวนี้เป็น AC 2600 รองรับการใช้งานแบบ MU-MIMO เป็น Wi-Fi Wave 2 ซึ่งให้สัญญาณที่แรงครอบคลุมพื้นที่ด้วย CPU 1.7 GHz Dual Core Wi-Fi และมีเสา Wi-Fi ถึง 4 เสา ให้สัญญาณ Wi-Fi Wave 2 แรงๆกันเลยทีเดียว มาถึงอีกรุ่นเป็นรุ่นท็อปฮิต ซึ่งเป็น Wi-Fi ที่ทรงประสิทธิภาพด้วย AC 3000 เป็น Mesh Wi-Fi Netgear รุ่น RBK 50 เป็น Roaming Wi-Fi ให้ Wi-Fi ครอบคลุมพื้นที่ถึง 5,000 ตารางฟุตกันเลยทีเดียว ทั้ง Roaming Wi-Fi และ Streaming Wi-Fi รับรองว่าคุณจะดูหนังฟังเพลงและเล่นเกมครอบคลุมพื้นที่ไม่มีสะดุดแน่นอน มาถึงซีรีส์ใหม่ล่าสุดกับ AX Wi-Fi หรือที่เรียกว่า Wi-Fi 6 กับรุ่น AX 3000 รุ่นนี้เป็น AX4 4 Stream Wi-Fi ที่เป็นขุมพลัง Wi-Fi และรองรับความเร็วที่มากกว่า 1 กิกะบิต และมีการบริหารจัดการที่ได้ดีไม่มีสะดุดแน่นอนสำหรับลูกค้าที่สนใจตัว Wi-Fi ที่เป็น Wi-Fi 6 เป็นอย่างไรบ้างครับกับ Netgear Wi-Fi สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามสินค้าได้ที่ฮอตไลน์ 24 ชั่วโมง เบอร์โทร 02 419 0555 สามารถสอบถามได้ 24 ชั่วโมง หรือสามารถเข้าไปดูสินค้าได้ที่ศูนย์บริการ King IT ทั่วประเทศ สินค้ารับประกัน 2 ปี ทุกชิ้นส่วนทุกกรณี